สวัสดีครับกลับมาพบกับ อินทีเรียเพลียช่างและผมปาล์มปุยวีแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่คอนโด The Address สยาม-ราชเทวีนะครับ ห้องเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะครับ วันนี้ owner แบบว่าเริ่มทยอยขนของมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าเสร็จทั้งหมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเจอส่วน living กับ dining ตรงนี้นะครับ เข้ามาซ้ายมือจะเป็น dining area นะครับ ผนังตรงนี้เราไม่ได้ทำอะไรนะ แค่ติด wallpaper แต่ว่าเนี่ยฝ้าไฟเราเปลี่ยนใหม่ แสงบรรยากาศอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะ ส่วน living นะครับ มีผนังตกแต่งหลังโซฟานะที่เราทำแล้วก็ผนังทีวีตรงนี้ อย่างที่บอกห้องนี้เราทำเป็นสไตล์ contem นะคลาสสิก contem นะครับ ก็มีความคลาสสิกนิดๆนะนิดเดียวนะครับ แต่ว่าก็เน้นเป็น contem เพื่อให้มันอยู่ได้นานๆนะครับ ผนังทีวีติดวอลเปเปอร์นะครับ แล้วก็มีคิ้วสแตนเลสสีดำ hairline ห้องนี้จะเป็นโทนสีแบบว่า taupe taupe นะ สีน้ำตาลครีม แล้วก็ตัดด้วยคิ้วสแตนเลสสี ดำ hairline นะครับ ดูความ เรียบร้อยความเนียบของผนังนะ ส่วนฝ้าเพดานอันนี้เป็นหลืบม่านซ่อนไฟ คืออันนี้มันเอาขึ้นไปได้แค่นี้เพราะว่าติดงานระบบข้างบนนะ อย่างที่เราบอกว่าม่านสองชั้นนะครับ เราควรจะเว้น ไว้ประมาณ สามสิบ เซนเพื่อให้แสง มันส่องลงมาได้นะ เนี่ยถ้าเกิดดูจะเห็นว่า มี indirect light นะครับ ซ่อนอยู่ที่หลืบ มันก็จะ ฝัดลงมาที่ม่านนะครับ ก็จะ ทำให้ห้องดูมีมิติมากขึ้น เฟอร์นิเจอร์ห้องนี้นะครับ ก็โซฟานี้เป็นนาตูซี่นะ side table แล้วก็ เก้าอี้กินข้าว สองตัวนี้กับ คอนโซลอันนี้นะครับ เป็นของ Low Concept ส่วนโต๊ะกินข้าวอันนี้เป็น Train Outlet นะ ห้องนี้นะครับงบประมาณทำไปประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ ราคานี้คือยังไม่รวมพวกวอลเปเปอร์ ไม่รวม ไฟนะครับ ก็คิดว่ารวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ ประมาณน่าจะสักแปด แปดเก้าแสนนะ ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ร้อยตัวนะรวมเฟอร์นิเจอร์ร้อยตัวนี้ทะลุล้านไปแล้วนะครับ เนี่ยจริงๆผนังตกแต่งแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ แค่ เดินคิ้วเป็นเส้นๆแล้วก็ติดวอลเปเปอร์ประเด็นคือต้องเลือกวอลเปเปอร์ที่สวยนิดนึงนะ มันก็จะมีราคาแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็แต่มันก็จะทำให้ห้อง ดูสวยผู้ดีได้แบบนี้นะครับ รวมถึงผ้าม่านด้วยนะ อยากจะบอกว่าผ้าม่านอันนี้ คือผ้าม่านนี่เป็นอะไรที่ควรจะต้องลงทุนนะ เพราะว่าผ้าถูกผ้าแพงเนี่ยมันดูออกนะ เนี่ย อันนี้คือผ้าแพงนะครับ ดูมันจะมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็พอเวลา มันเป็นลอนอะ เวลามันทิ้งลอนมามันก็จะ สวยกว่าผ้าถูกนะ ผ้าถูกมันก็จะไม่ค่อยมีน้ำหนักเบาๆ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกันนะ
ห้องนอนนี่ขอมาเป็นรูปภาพนะ พอดีไฟล์วิดีโอที่ถ่ายไว้ ดันเผลอลบไปนะครับ เออกู้ก็ไม่ได้ด้วยนะครับ หัวเตียงเนี่ยครึ่งล่างเราบุหนังนะครับ อันนี้เป็นหนังแท้เลยนะครับ แล้วก็จะมีคิ้วสแตนเลสวิ่งรอบนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยเราก็จะติดเป็น leading lamp นะสามารถปรับองศาได้นะครับ ส่วนครึ่งบนของผนังเนี่ย อันนี้เป็น wallpaper นะครับ แล้วก็ทำหลืบฝ้าซ่อนไฟด้วยนะครับ ไฟแสงมันก็จะฟลัดลงมานะครับ ระยะหลืบหรือว่าความสูงอะไรเงี้ย พวกนี้มันมีผลเกี่ยวกับแสงที่ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเราอยากให้แสงออกมาเนียนๆเนี่ย มันก็จะมีระยะที่เหมาะสมอยู่นะครับ
ส่วนในห้องน้ำนะครับ ก็มีทำ แค่ แผงนี้ เป็นกระจก แล้วก็เป็นชั้นวางของ เปิดมาเป็นชั้นวางของนะครับ ตรงนี้คือเราเอาไว้เก็บหม้อแปลงนะ เพราะพอมันซ่อนไฟ แอล อี ดี อะ มันจะต้องหาที่เก็บหม้อแปลงนะครับ ห้องน้ำสวยเลยนะ คือโครงการเขาก็ให้วัสดุค่อนข้างดีนะ พอติดกระจกเต็มบานอันนี้ไปก็ ทำให้ห้อง ดูใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนะครับ Night Table สองตัวนี้นะครับของ Chanin Outlet นะครับ แล้วก็เตียงอันนี้ของ Podium นะครับ เตียงอันเนี้ยเราสามารถ add ตัวลิ้นชักข้างล่างได้นะ จะ add ฝั่งเดียวแบบนี้หรือว่าจะ add สองฝั่งเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า นั่นแหละพอมันเป็นลิ้นชักอะตรงหัวเตียงมันก็จะเปิดไม่ได้อันหนึ่งนะครับ เป็นแบบกดเด้งนะ พวกสีไม้อะไรเงี้ยเราเลือกได้นะครับ อันนี้จะเป็นวีเนียร์นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับที่ทำเป็นห้อง walk-in นะ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามห้องนอนเลยนะ ห้องนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าเต็มเลยนะครับสามเมตรกว่า เปิดมาแล้วก็ไฟติดนะครับ ก็เป็นลามิเนตลามิเนตตัวนี้ของ อี ดี แอล นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมุมทำงาน ทำเป็นชั้น ตื้นๆนะครับ แล้วก็มีลบขอบมนนิดนึง โต๊ะทำงานตัวนี้ของ BoConcept นะครับ มันก็มีการลบขอบเหมือนกันทำให้ ดูเป็นชุดเดียวกัน โต๊ะแต่งตัวนะครับ ตรงนี้คือเราต้องเบิ้ลผนังออกมาแล้วก็มีการขยับแอร์นิดนึงเพื่อให้มันอยู่ center ของแผงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟแต่งหน้านะ ซ้ายขวา ส่วนโต๊ะ แต่งตัวก็มีการลบมุม ตรงนี้นะครับ มี soft close นะครับแล้วก็ top หินจะเป็น limestone นะครับ limestone ผิวจะเป็นผิวฮอนๆหน่อย เนียนนะ ก็จะมีการติด ขอบด้านข้างด้วยสแตนเลสนะครับสีเดียวกันทั้งหมดนะเป็นสีดำ hairline ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าสีสแตนเลสสีดำ hairline นะครับถ้าสังเกตดูใน detail นะเราตัวโคมไฟที่เราเปลี่ยนอะตัว reflect ข้างในก็เป็นสีดำ hairline เหมือนกันนะครับเราพยายามจะเลือก material ที่มันมีความลิงก์กัน material ไม่ต้องเยอะชิ้นแต่ว่า ลิงก์กันได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าสีลามิเนตหรือว่าสีวงกบเดิมของโครงการหรือว่าสีหิน limestone กับสี ของลามิเนต สีของวอลเปเปอร์อะไรเงี้ยคือเราต้องเลือกทุกอย่างให้มัน กลมกลืนไปในทิศทางเดียวกันจริงๆมันแล้วแต่สไตล์เลยนะว่ามันสไตล์ไหนบางทีสไตล์อื่นเราอาจจะอยากให้มีความ contrast มากกว่านี้นะครับแต่ว่าอย่างห้องนี้เนี่ยเราอยากให้มันมีความคลาสสิกแล้วก็ contem อยู่ได้นานๆแล้วก็รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเราก็เลือกสีให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับอย่างอันนี้มันของชนินใช่ไหม top หินอ่อนสีขาวเส้นสีเทาซึ่งมันก็จะเข้ากับตัวคอนโซลของ BoConcept นะครับหรือว่าสีเก้าอี้นะสีหนัง ที่เป็นสีน้ำตาลตัวนี้นะครับมันก็จะเข้ากับ สีวอลเปเปอร์ ผนังทีวีนะครับและ material มันก็เป็นหนังเหมือนกับ โซฟาของนาตูซี่ตัวนี้ เนี่ยทุกอย่างมันลิงก์เข้ากันทั้งหมดนะครับ ทำ interior นะมันไม่สามารถแบบว่าดูเป็นจุดๆเป็นชิ้นๆส่วนๆได้คือเวลาดูเราต้องดูภาพรวมทั้งหมดนะเพราะงั้นถ้าเกิดแบบเเราเปลี่ยนจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่นั้นนะมันกระทบไปกับ ลามไปทั้งห้องเลย สมมุติเราเปลี่ยนสีของ material ผนังอันนี้อันนึงมันไม่ใช่แค่ผนังนี้มันลามไปตรงอื่นทั้งหมดเอ๊ะถ้าเปลี่ยนอันนี้แล้วมันจะเข้ากันไหมแล้วเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อมาล่ะมันจะไปด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นถ้าไม่ถนัดก็จ้างเถอะนะก็ก็หาดีไซเนอร์มาช่วยดูถ้าอยากให้บ้านเราสวยนะครับวันนี้ก็แค่มาอัปเดตผลงานแหละว่าห้องนี้เสร็จเรียบร้อย owner happy นะครับดีไซเนอร์ happy ผู้รับเหมา happy ทุกคน happy นะครับ ก็ขอบคุณ owner นะครับที่ไว้ใจให้อินทีเรียเพลียช่างช่วยดูแลตั้งแต่ต้นจนจบตอนนี้นะคิวค่อนข้างเยอะตอนนี้ไปปีหน้าแล้วนะปีนี้ไม่ทำแล้วนะครับไม่รับแล้วนะครับก็ถ้าใครไม่รีบรอปีหน้าได้ก็สามารถทักมา ถามกันได้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อินทีเรียเพลียช่างนะครับทั้งใน YouTube นะแล้วก็ในเพจ อินทีเรียเพลียช่างนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามดูอินทีเรียเพลียช่างนะครับสวัสดีครับ